สวัสดีค่ะน้องๆค่ะ หลังจากที่ The Sims ครั้งก่อนนะคะ The Sims ตักกี้ไปทำงานที่ร้านกาแฟเสร็จแล้วก็เลิกงานแล้วนะคะ กลับบ้าน โอ้ยเหนื่อยจังเลยอะ หาอะไรผ่อนคลายก่อนดีกว่า อ๋อ อยู่ๆก็มีวิทยุเขาเรียกอะไรอะสมัยนี้ อ๋อ วิทยุนั่นแหละเนาะ มานะคะก็เต้น อ๋อผ่อนคลายเต้นนะคะ โอ้ได้คะแนนแล้ว ทำอะไรต่อดี กลับมาเหนื่อยๆก็ต้องกินใช่ไหม เปิดตู้เย็นก่อน มีอะไรบ้างนะคะ The Sims ต้องกินอาหารเพื่อเพิ่มพลังงานแล้วก็นอนหลับด้วยนะ โอ้มีเพื่อนบ้านด้วยอ่ะ เพื่อนบ้านยังอยู่ที่บ้านเยอะเลย อ๋อนอนไม่กิน สงสัยจะกินมาจากร้านกาแฟแล้ว นะคะ งีบนะคะ แตะไปที่เตียงเพื่อให้ The Sims ได้นอนหลับพักผ่อนนะคะ เปลี่ยนชุดด้วย วันนี้ชุดนอนเหรอเนี่ย นะคะ นอนหลับ โอ้นอนแป๊บเดียวเองอะ ตื่นขึ้นมานะคะ ก็เขาบอกว่าซิมบอกว่าฉันต้องการรับรู้ข่าวสารเหรออะไรนะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ดูก่อน ดูโทรศัพท์ ฉันต้องการรับรู้ข่าวสารจากใครสักคนนะคะ ก็เดินออกไปทักทายเพื่อนบ้านก่อนกลับไปทำงานใหม่ ชีวิตวนเวียนวนเวียนนะคะ ระหว่างบ้านกับที่ทำงานเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย น่าจะเป็นเริ่มจีบผู้ชายแล้วนะคะ ซิมตักกี้เนี่ยก็จะจีบผู้ชายแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ จะเป็นยังกลับไปทำงานทำงานอยู่นะ ก็เนี่ย ตื่นขึ้นมาจากที่นอนแล้ว ไปไหนต่อดี ยังดูงงๆนะ อ๋อไปเพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้าน หยิบโทรศัพท์ออกมาหาใครดี เบลล่าเหรอ เดินออกไปถาม เพื่อนบ้านดีกว่า มีใครเดินมาไหมหน้าบ้านเราอ่ะ ทักทายรับรู้ข่าวสารก่อนไปทำงานนี้ไง ใครเนี่ยหน้าตาสวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอ อย่าเพิ่งไป ฉันขอถามอะไรหน่อย มีอะไรวันนี้จะถามอะไรเหรอจ๊ะ อ๋อแถวนี้มีตลาดไหมจ๊ะ ฉันเพิ่งจะย้ายมา เอ้า ยังไม่ตอบฉันเลย ยีนี่ไม่มีมารยาทเลยเนี่ย ถามก็ไม่ตอบ เดี๋ยวมองหาเพื่อนคนใหม่ก็ได้ หรือจะโทรไปถามเบลล่าดี เนาะ The Sims ของแม่ตั๊กกำลังมองหาเพื่อนบ้านเอ้า ใครเข้าไปอยู่ในบ้านของเราเนี่ย ไม่ได้รับอนุญาตเลย แค่เปิดประตูทิ้งไว้ ดูนะว่า The Sims ของแม่ตั๊กเนี่ยจะไปไล่ หรือว่าจะไปชวนเขาทำอะไร เราเป็นคนมารยาทดีเราไม่ไล่นะคะ ปล่อยให้เขานั่งดูทีวีบ้านเราไป โอ้ยตาย น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเจอแบบเนี้ย ใครก็ไม่รู้อ่ะ อยู่ๆเข้ามาในบ้านเรา อ๋อ จะชวนเต้น แดนซ์นะคะ เอาชวนเพื่อนบ้านเต้นมันซะเลย ไหนๆก็เข้ามาละ อ่ะ เต้นเลยค่ะ อ่ะค่ะคุณมาเต้นด้วยกันนะคะ ทำไมไม่เต้นล่ะคะ ดูโทรศัพท์อย่างเดียว อืม ได้คะแนนนะคะ ชวนเพื่อนบ้านเต้น เพื่อนบ้านก็ยังดูงงงงงวยอะไรนางคนนี้ อยู่ๆก็มาเต้นให้ฉันดู อ่ะ เปิดประตูไล่เพื่อนบ้านออกไปดีกว่าเรา ชวนเต้นก็ไม่เต้น อยู่ๆก็เข้ามาในบ้านฉันเนี่ย อืม คุณคะ ออกไปจากบ้านฉันได้แล้วล่ะค่ะ ฉันจะรีบแต่งตัวอาบน้ำไปทำงานนะคะ คุณจะเข้ามาดูทีวีบ้านฉันโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้นะคะเนี่ย ฉันจะรีบกินอาหารแล้วก็รีบไปทำงานนะคะ ไว้เจอกันใหม่ตอนฉันเลิกงานนะ เอาไล่ได้ผลด้วยอ่ะ ออกไปจากบ้านเราละ อืม เป็นคนไดเอทนะคะ ซิมตักกี้เนี่ยกินแค่แอปเปิลเนาะ กินแอปเปิลตลอดเลยอ่ะ อย่างอื่นไม่มีหรอในตู้เย็นฉันก็เห็นเยอะอยู่นะ เธอเปิดตู้เย็นอ่ะ มีตั้งหลายอย่าง เธอก็กินแอปเปิล กลัวอ้วน โอเคได้คะแนนแล้ว อิ่มแล้วนะคะ ก็คราวนี้ก็จะไปแต่งตัวแล้วก็กลับไปทำงานที่ร้านกาแฟเนาะ มีลูกค้ามากมายเลย ได้เวลาจีบหนุ่มๆแล้วล่ะเรา เขาบอกว่าให้ไปทำงานนะคะ ที่ร้านกาแฟเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับซิมตัวอื่นๆนะคะ เผื่อว่าจะมีแฟนแต่งงานมีลูกอะไรเงี้ย เนาะ อ้าว ร้านเงียบฉี่เลยอ่ะ ยังไม่มีใครมาเลยเหรอ เอามีลูกค้ารายแรกมาแล้ว ตายแล้วลูกค้าเข้าร้านแล้ว พนักงานไปไหน ตักกี้เธอมาทำงานหรือยัง ยังเดินทางมาไม่ถึงเลย ลูกค้าเข้าร้านไปหมดแล้ว ไหนล่ะ ดูออกมาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เชิญรอสักครู่ เดี๋ยวดิฉันจะรีบไปชงกาแฟมาให้นะคะ ได้จ้ะ เร็วๆนะ ฉันเป็นลูกค้าประจำนะเนี่ยมาทุกวันเลย อื อ่ะชงแล้วชงแล้วนะคะ รีบชงเข้าลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยอะ โอเคแล้ว ปฏิบัติภารกิจนะคะ ชงกาแฟได้แล้วหนึ่งแก้ว อืม ลูกค้ามาแล้ว รับอะไรดีคะ เข้าไปไปไหนอ่ะ ออกไปทักทายลูกค้านะคะ ก็มีเพื่อนมาทำงานเข้ากะก่อนหน้านี้แล้วนะ เพราะเห็นลูกค้าหลายคนถือแก้วกาแฟอยู่ อันนี้ก็น่าจะเป็นมาเปลี่ยนกะต่อไป น่าจะเป็นร้านกาแฟที่แบบเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่ๆเลย เปลี่ยนกะกันเนี่ย ชงกาแฟนะคะ ชงไปเรื่อยๆให้ได้หลายๆแก้วเลยจะได้คะแนนเยอะๆ ลูกค้าหายไปในโหมด อ๋อ ได้กาแฟครบกันทุกคนแล้วแน่ๆเลย นี่ไง คนที่มาเปลี่ยนกะกับตักกี้อะ เขาเช็ดโต๊ะอยู่ เช็ดเสร็จแล้วก็น่าจะเลิกงานกลับบ้านแล้วก็ให้ตักกี้ทำงานแทนเนาะ เช็ดโต๊ะ อ่า ทำอะไรดี คุยกับเพื่อนร่วมงาน นี่เหนื่อยไหมจ๊ะ ลูกค้าเยอะไหม ฉันมาต่อคิว อ๋อ ไม่ใช่ฉันมาต่อกะ นะคะ คุยกันกระจุงกระจิงนะ ก็เป็นเลเวลสอง ผ่านไปแล้วนะคะ เย้ Good job นะคะ Nice job คุยกันกับเพื่อนร่วมงานแล้วทำอะไรต่อ มีหนุ่มๆมาบ้างไหมอ่ะ โอ้ ผู้ชายคนนี้หล่อมากเลย เป็นลูกค้าที่เราจะต้องไปคุยจ้อแจ๊ะนะคะ ตักกี้เธอก็มัวแต่คุยโทรศัพท์เนี่ย ผู้ชายหล่อๆมาเห็นไหม อะไรอะ อะไรเอ่ย อ๋อ น่าจะเป็นแบบว่าให้มาคุยกับลูกค้านะคะ ต้อนรับลูกค้า ต้องทำแก้วอื่นๆ ชงต่อไปจะได้เงินเยอะๆกลับบ้าน นี่ ได้คะแนนแล้ว ชงอีก ชงอีก โอ้โห ลูกค้าหนุ่มๆมาเยอะเลย นี่นี่ตาหน้าหล่อเนี่ย ตาหน้าหล่อหนุ่มผมยาวมาเซอร์ก็ยังอยู่ ยังไม่ได้ไปไหน เขาจะมาคุยกันไหมเนี่ย จะมีความสัมพันธ์ อะไรที่พัฒนาบ้างหรือเปล่า ซิมของแม่ตั๊กก็ดูเฉยๆช้าๆเหลือเกิน ไม่ค่อยสนใจหนุ่มๆเลยอะ แล้วแบบนี้จะได้แต่งงานไหมเนี่ย อ๋อนี่ไงหนุ่มๆมาละ มาสั่งกาแฟแล้วนะจ๊ะ ก็เดี๋ยว เอา อ๋อ มันกระตุกนิดหน่อย ชงกาแฟนะคะ ชงกาแฟ เพิ่มให้ โอเค ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งแก้ว โอ้โห เรามีเงินเยอะเลยอ่ะ อุ๊ยตายแล้ว หนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อคนนี้ไปนั่งคุยกับลูกค้าคนอื่น อุ้ย ก็ ตักกี้นะคะ ตักกี้งานยุ่งมากเลยอ่ะ จะให้มาแบบมาคุยกับลูกค้าอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะ เราต้องทำงาน ถึงว่าล่ะ ยายลูกค้าที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินได้มาทุกวันเลย แอบมาเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะหนุ่มลูกค้าสเปคของตักกี้นี่เอง อืม อ้าวนี่ไงเพื่อนบ้านคนที่แอบเข้าไปในบ้านของเราโดยไม่ได้รับอนุญาต นะคะ ก็มาเล่า มาเล่าให้เพื่อนร่วมงานฟังเนี่ย ว่ายี่คนนี้แหละ เข้าไปอยู่ในบ้านฉันได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อืม คุยกันคุยกันนะคะ ปล่อยให้ซิมคุยกันไป อ๋อนี่ไงมาทักทาย จำฉันได้ไหม ฉันเข้าไปอยู่ในบ้านเธอเมื่อเช้าไปดูข่าว อู้สนุกมากเลยนะ อ๋อจ้าจ้า เออแต่ทีหลังก็อย่าเข้ามาแบบว่าโดยที่ฉันไม่รู้นะ ฉันตกใจ เพื่อนร่วมงานของตักกี้นี่ยังไม่กลับขยันจังเลย ยังเช็ดโต๊ะให้อยู่นะ อะไรอ่ะ เขาบอกว่าให้ไปเอากาแฟมาให้ลูกค้าได้แล้วนะ ลูกค้ารออยู่ มาคุยจุ้งจิงจุ้งจิงกับเพื่อนบ้านอยู่ได้ แล้วก็เตะขา นะคะ ก็สามารถสร้างความสัมพันธ์ได้กับซิมตัวอื่นๆได้พอสมควรเนาะ ตอนหน้านะคะ หนุ่มๆ หนุ่มๆในร้านกาแฟนี่แหละ จะตามไปเล่นที่บ้านด้วยในวันหยุดนะ อุ๊ย จะเป็นยังไง แล้วก็รอติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้แม่ตั๊กด้วยนะ